ป๋าแหง็มสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณน้องแตงกวา สวัสดีครับพบกับผมป๋าแหง็มและทีมงานที่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อย ตอนนี้ผมมาจู่โจมที่จังหวัดสกลนครครับ
Okay.
ชาวบ้านดงห้วยเปลือยตำบลดงหมอทองอำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร รวมตัวร้องเรียนฟาร์มเลี้ยงหมูส่งกลิ่นเหม็นรุนแรงสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงครับ
ให้โอกาสมา2-3 ปีแล้วนะเขาทำอะไรบ้างล่ะ
คุณพี่ได้รับความกระทบอะไรได้กลิ่นอยู่
บริเวณนี้แหละ
ร้านค้าร้านอาหารต้องทนทุกข์ทรมานขายอาหารไม่ได้เลยครับ
ธุรกิจทางด้านห้องพักแล้วก็ร้านอาหารของพี่ คือมานั่งกินข้าวไม่ได้เลยมันเหม็นมาก
ปล่อยสิ่งปฏิกูลลงในแหล่งน้ำสาธารณะชาวบ้านใช้ประโยชน์ทำการเกษตรไม่ได้ครับ
50 ไร่เนี่ยเช่านาเขาทำครับ
50 ไร่ พื้นที่ทั้ง50 ไร่เนี่ยที่เกิดปัญหาในลักษณะนี้ประมาณเท่าไหร่
ประมาณ20 ไร่ครับเพราะมัน เป็นกระทะแอ่งน้ำของผมเนี่ยมันจะไหลไปที่นาผมหมดเลย
ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอบ้านม่วงอบต.ดงหม้อทองบูรณาการร่วมกันแจ้งผู้ประกอบการให้เร่งแก้ไขด่วนครับ
และผมได้ถามพี่น้องประชาชนแล้วบอกว่าพี่น้องประชาชนบอกว่าขอต้องการให้แก้ไขอย่างจริงจังไม่ได้ต้องการให้ยกเลิกกิจการฉะนั้นผมก็ได้นำผู้ประกอบการมายืนยันต่อหน้าผู้สื่อข่าวแล้วว่าจะดำเนินการแก้ไข
หาทางออกร่วมกันชุมชนอยู่ได้ธุรกิจดำเนินต่อไปได้ครับ อุบลโมเดลฮอตมากครับผลิตช่างซ่อมตัวถังและพ่นสีรถยนต์ป้อนบริษัทยานยนต์ยักษ์ใหญ่ไปแล้วกว่า600 คนครับคุณบุตรผาเรืองสุดอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเป็นประธานส่งมอบผู้ผ่านการฝึกอบรมหลักสูตรช่างซ่อมตัวถังและพ่นสีรถยนต์ระดับหนึ่งจากสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 7 อุบลราชธานีให้แก่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดรอบล่าสุดนะครับ29 คนรวมที่ผ่านมาส่งมอบไปแล้ว569 คนครับ
Okay.
ที่กระทรวงแรงงานนายพิพัฒน์ รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานให้กำลังใจพร้อมมอบโอวาทแก่แรงงานไทย241 คนที่เข้ารับการอบรมก่อนเดินทางไปทำงานประเทศไต้หวัน237 คนในตำแหน่งพนักงานผลิตชิ้นส่วนโลหะและช่างกึ่งฝีมือและก็ประเทศญี่ปุ่นอีก4 คนครับในตำแหน่งพนักงานผลิตอาหารสำเร็จรูปนายพิพัฒน์ รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานบอกว่าก่อนจะไปทำงานต่างประเทศแรงงานต้องเข้ารับการอบรมเพื่อให้มีความรู้เข้าใจเงื่อนไขสัญญาจ้างงานช่องทางการช่วยเหลือสิทธิประโยชน์การคุ้มครองสวัสดิการรวมถึงขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีของประเทศนั้นๆด้วยครับ
ประเทศไทยเราได้ชื่อว่า เราไปเราเป็นคนงานที่มีความขยันขันแข็งไม่ดื้อนะครับ และอยู่ในกรอบของวินัยที่เจ้าของบริษัทได้กำหนดเอาไว้ นี่คือเสน่ห์ของคนไทยนะครับ และที่สำคัญไปวันนั้นพวกเราไปเรามีความสามัคคี และเราก็ไม่ไปฝ่าฝืนกฎหมายของประเทศนั้นๆครับ
นอกจากนี้ยังมีงานเพาะเลี้ยงสาหร่ายทะเลเงินเดือนสูงมาก 57,000 บาทที่ประเทศเกาหลีใต้ได้เตรียมออกเดินทางไปแล้วครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานบอกว่าถือเป็นโอกาสดีแรงงานไทยมีรายได้เพิ่มขึ้นมีความรู้ก็กลับมาพัฒนาประเทศครับ
เมื่อเราไปแล้วเนี่ยเราก็ได้ความรู้ความสามารถในการที่จะนำมาเพื่อทำการเพาะเลี้ยง โดยที่เอากลับมาเพาะในประเทศไทยเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปนำเข้าจากประเทศต่างๆ เพราะเรามีความสามารถพอที่จะเพาะเลี้ยงสาหร่ายต่างๆ เหล่านี้ในประเทศไทยได้
แรงงานไทยไปทำงานต่างประเทศทั้งในระบบและนอกระบบนำเงินตรากลับประเทศปีละกว่า 400,000 ล้านบาทและได้นำความรู้วิทยาการใหม่ๆจากต่างประเทศมาพัฒนาทักษะฝีมือแรงงานช่วยบูรณาการประเทศเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ช่วงถามแรงตอบแรงที่สมาคมตั้งตระกูลแห่งประเทศไทยถนนสรรพวุฒินายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยร่วมเป็นประธานในพิธีรับมอบตำแหน่งนายกสมาคมตั้งตระกูลแห่งประเทศไทยสมัยที่ 31 โดยนายสมชายเวชชากรนายกสมาคมและคณะกรรมการดำรงตำแหน่งเป็นครั้งที่ 2 ครับ
สามารถทำให้สมาคมตั้งตระกูลแห่งประเทศไทย มีความเจริญก้าวหน้า สมาชิกมีความรักใคร่สมัครสมานสามัคคี ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือสมาชิกของสมาคม และดูแลสังคมในด้านต่างๆ ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาประเทศให้เจริญรุ่งเรือง
คนไทยเชื้อสายจีนคนจีนจากโพ้นทะเลที่มาอยู่ในประเทศไทยจากอดีตช่วยพัฒนาเศรษฐกิจของไทยมาจนถึงปัจจุบันวันนี้ทุกตระกูลแซ่จากทั่วประเทศเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวมาร่วมแสดงความยินดีกับนายกคนที่ 31 ของตระกูลตั้งเป็นสมัยที่ 2 ติดต่อกันทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับเจ้านายปูนปูน